คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวยหรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
เอาละทุกคนวันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดไทยแลนด์กันทุกคน หลายๆช่องอาจจะกินมาม่าเกาหลีมาม่ารัสเซียญี่ปุ่น หรือว่า พม่า หลายๆช่องก็อาจจะกินแบบนั้นนะทุกคนแต่วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดเกา ไทย วางดีๆไม่เป็นเหรอเฮ้ย เดี๋ยวสปอนเซอร์ก็ไม่เข้ากันหรอกวันผู้ใหญ่ใจดียังไม่มีเข้ามาเลยก็เข้าบ้างนะ โอ้ เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย let's go
เต็กอู้
ฮะ จืด ฮ่าไก่พิชิไก่พิชิไก่พิชิไก่ <laughs> โอ้โห มาม่าเผ็ดไทยแลนด์ เอาละเนื่องจากที่ว่ามันไม่ได้เป็นมาม่าแห้งนะทุกคนมันเป็นมาม่าธรรมดาแล้วเอามากินแห้งมันเป็นอะไรไหมวะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่แค่30 บาทนะโอ้โหอิ่มทั้งชาตินะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวลองชิมกันเลย ใช้ได้นะ ว้าว ผมว่าน่าจะอร่อยมากเลยนะทุกคน คนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ว่าเริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มันยังธรรมดาไปว่ะทุกคน จัดไป โอ้โหแสบร้อน
Tuts, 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 quero ver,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  quero ver. Tuts, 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 quero ver. Hoje eu fico com a outra, pensando em você. Hoje eu fico com a outra, pensando em você. Hoje eu fico com a outra, pensando em você.